สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 08 69 04 61 97 90 19 68 11 71 นำแม่จำเนียรลอตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่2ชุดคือ 08 97 สำหรับ 97 แม่ทำเนียรเป็น 79 ชนกัน2เจ้า 04 61 แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ 19 แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 69 90 68 11 71
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ